รัสเซียกลับมาแล้วนะครับ กลับมาเปิดความสัมพันธ์กับ ASEAN แล้วก็กลับมาเป็นขั้วที่สามที่จะดุลอำนาจระหว่างจีนและสหรัฐอเมริกาในภูมิภาค ASEAN ครับ เมื่อการประชุมเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ทางเซอร์จี ลารอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเนี่ย ประกาศว่ารัสเซียเนี่ยมอง ASEAN เนี่ยเป็นพันธมิตร แล้วก็เป็นยุทธศาสตร์บนเวทีโลกด้วย โดยข้อหารือของการประชุมหารือกับ ASEAN นะครับ มีเรื่องของการค้าการลงทุน มีเรื่องของการกำหนดแผนฟื้นตัวทางเศรษฐกิจหลังโควิด มีเรื่องของการรับมือโรคระบาด เวชภัณฑ์ วัคซีนต่างๆ มีเรื่องของการพัฒนาระบบ ไอ ซี ที ระบบความมั่นคงทางไซเบอร์ มีเรื่องของการต่อต้านการก่อการร้าย แล้วก็มีเรื่องของการซ้อมรบทางทะเลกับ ASEAN ก่อนหน้านี้นะครับถ้าใครได้ติดตามข่าวต่างประเทศมาสักพักหนึ่งจะทราบว่ารัสเซียเนี่ยเริ่มเข้ามามีอิทธิพลมากขึ้น ด้วยการที่ขายอาวุธให้กับทางพม่าแล้วก็ทางเวียดนาม ทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับกำลังสกัดอิทธิพลของจีน แต่ขณะเดียวกันสองประเทศนี้ก็ไม่ต้องการวิ่งเข้าไปหาประเทศตะวันตกนะครับ รัสเซียเนี่ยจึงเข้ามาเป็นตัวกลาง ระหว่างที่สองฝ่ายเนี่ยกำลังทะเลาะกัน รัสเซียก็เลยจะเป็นขั้วที่สาม โดยรัสเซียให้การสนับสนุนทั้งพม่าและเวียดนาม มีนักวิเคราะห์หลายรายเนี่ยวิเคราะห์ไว้ว่าสาเหตุหนึ่งเนี่ยของการรัฐประหารในพม่านะครับ เพราะว่ากองทัพพม่าเองเนี่ยต้องการลดอิทธิพลจีน โดยที่นางองซานเนี่ยได้ไปสร้างไว้ โดยการที่กองทัพเนี่ยหันไปจับมือกับรัสเซียแทน อย่างสำนักข่าวนิเคอิของญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้รายงานในประเด็นนี้นะครับว่าพม่าเนี่ยต้องการลดบทบาทจีนจึงหันไปจับมือกับรัสเซีย และหากเราดูกันในช่วงสองปีหลังมาเนี่ยพม่าเนี่ยลดการซื้ออาวุธจากจีนลง แต่หันไปซื้อกับรัสเซียแทน อีกด้านนะครับรัสเซียเองก็ไม่ได้แค่สนับสนุนพม่า แต่ก็พยายามเข้ามาแก้ปัญหาวิกฤตการเมืองใน ASEAN ด้วยการเดินสาย ไปพบกับผู้นำอินโดนีเซีย เพื่อสนับสนุนการคลายปัญหาทางการเมืองในพม่าด้วยนะครับ ก็มีการหารือกัน ด้านเวียดนามนะครับ นอกจากที่จะซื้ออาวุธกับรัสเซียแล้วเนี่ย เวียดนามยัง ทำยุทธศาสตร์ด้วยการเป็นโรงงานที่ตั้งของวัคซีนของรัสเซียอย่าง สปุตนิก ไฟว์ หรือ สปุตนิก วี ที่เราเรียกกันนะครับ หลังโควิดนะครับ เศรษฐกิจโลกเนี่ยก็จะพุ่งทะยาน รัสเซียเองก็คงมองเห็นโอกาสตรงนี้ว่า ASEAN เนี่ยเป็นตลาดใหญ่ ก็เลยมองว่าน่าจะเข้ามาสนับสนุนเรื่องการค้าการลงทุน ก็มาดูกันนะครับว่ามหาอำนาจขั้วที่สามอย่างรัสเซียเนี่ยจะเล่นเกมในการที่จะเข้ามาดุลอำนาจของจีนและสหรัฐอเมริกาในภูมิภาค ASEAN ได้หรือไม่